เฮ้ย มามามาเดี๋ยวผมถือให้ โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้
โฉมมาแล้วโฉมมาแล้ว
แลตะลึง ดูตะกั่วดิ
<laughs> ทั้งกลุ่มเท่ากันเลย
ไหล
มาครับโฉมสวยครับ ก่อนกลับโฉม
โยได้โฉมแล้ว
ในโฉมตามที่ขอใช่ไหมครับ ก่อนจะยกเลิกลูกค้าหยุดแล้วครับพรุ่งนี้ <laughs> เอาซะก่อน
ได้โฉมนี้ตาสลิดได้
พอจะได้ออกบ้างก็
ได้ โอ้ย ตัดสลิดดำเลย
มี
เออ
มีแต่พายุครับช่วงนี้
ก็ work แต่อยากจะลงนี่
โนฮึน ไหยี ฮะเปล่า
อะไรแชร์อะไรอ่ะแชร์ดิ แชร์กำอ่ะ
นะครับ ชึบ
ยาวเยอะนะพี่นะสี่ตัวพอนะ ห้าตัวดิ
กระสุนเต็มครับ กระสุนล้น กระสุนเยอะเยอะ เดี๋ยว รุ่นก็พักครับก็จะกลับแล้วอีกสักชั่วโมง ลองดูครับน้ำจะหยุดแล้ว